ไม่ค่ะ อันนี้ขนหมาค่ะ
อืม
ปอมค่ะ เขาเลี้ยงปอม
ใช่ปอม
ถ้าขนแมวจะเป็นอีกอันหนึ่งไอ้ส้มจี๊ดอะ
อืม ส้มจี๊ด
แมวเปรต ส้มจี๊ดแมวเปรตจริง ส้มจี๊ดอะทุกคนเวลาใหม่เข้าไปในกรงใช่ป่ะแล้วพอมันกัดใหม่มันก็จะบ้ากรีดใส่อย่างเงี้ยกลับอะเพราะว่าแมวมันกัดเจ็บมากอะแล้วมันก็กัดหนูแล้วหนูก็กรีดใส่วากเขาเรียกว่าวากใส่พอวากเสร็จนางจะไม่ฝังเข็มแบบไม่ฝังเขี้ยวลงไปอะ
แมวปรี๊ด อืม เหรอ
เออ
แล้วมันว้ากลับปะ
มันไม่มันแมวเปรตอะแมวเปรต ใครมีแมวเปรตที่บ้านบ้างคะ
อืม มีไหม
อุ้ย thank you so much for the stickers ดูซิมีใครตอบมั้งมีแมวเปรตไหมที่บ้าน มีไหมคะ <laughs> มีเห็นไหมเห็นปะ
อืม
ตีกันแล้วเห็นไหมมีค่ะเต็มเลยเห็นไหม
มีค่ะเต็มเลย คนใต้เหรอคะแมวเปรต
แมวเปรตพี่พูดเปื้อให้มันแบบลบ TikTok ไงเดี๋ยวมันปิ้ว
อืม
แมวส้มเปรตถูกตัว
เออแมวส้มมีแต่คนบอกเนาะ
โอ้โหไอ้ส้มบ้านเราอ่ะโอ้โห ตอนที่มันนิ่งๆให้จับอ่ะน่ารักมากตัวมันนุ่มนิ่มแล้วก็แบบหอม สักแป๊บหนึ่งมันกัดว้าวพี่วิน
อุ๊ย ขอบคุณครับพี่วิน
พี่วินวิลเลีย
พี่วินพี่วิลเลียมขอบคุณนะครับซิ่งมาจากไหน
ม ขอบพระคุณมากเลยค่ะ Have a nice day นะคะเดวิดด้วย Have a nice day to you ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ หาอะไรอร่อยกินนะทุกคน
ครับ ใช่
ที่รักสั่งชาปั่นมายังอะ
สั่งมาแล้วสั่งมาแล้วค่ะ
ชาไทยปั่นอะ My name is
Brian
เห็นไหมถ้าพี่อยากจะร้องเพลงอะพี่ช่วยแบบร้องเองได้ไหมหนูอยากร้องเพลงคนเดียว
I'm 24 years old from Korea โอเคได้ค่ะ
My name is Brian I'm 24 years old I'm from Korea. Once a many try I can get it too and
And me <laughs> อดไม่ได้อะมันต้องร้องอ่ะมันอยากร้องอ่ะ เสียงในหัวบอกให้ร้องอ่ะ
Step into the night I can get you
It's every time in me
in beat Say, say, I want you to know
Want you to know
Oh, let's
Oh มันละลายอะไรไม่รู้
<laughs> My name is Brian นี่ทุกคนจะโชว์อันนี้
It's Brian I'm 24 years old I'm from Korea อันไหน
อ๋อ นี่ทุกคนที่รักโชว์อันนี้ แม่ที่รักปรับกล้องให้เป็นกล้องข้างหลัง
โชว์ไหนเอ่ย โอเคเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะเอ้าทำไงอะ ที่รักทำไงอะคะ
My name is Brian นี่ค่ะ
แบรนด์ นี่อ่ะโชว์อะไร
นี่ค่ะไม่อยากจะโชว์ ไม่อยากจะโชว์สิ่งนี้ คือใหม่อยากเก็บสะสม คือใหม่ไม่ได้ซื้อนะ แต่อันนี้เป็นแบบได้จากคอลเลกชันที่แบบเขาเวลาไปร่วมงานเขาจะให้ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาตั้งโชว์
อืม
อันนี้เป็นของ Gucci Ancora
ค่ะ อ่า
มันก็จะเป็นเหมือนรายละเอียดเป็น
อังโกรา
artwork ของเขา ใช่ อันนี้ก็เป็น Art of Silk เป็นแบบ Gucci เขาจะมี Art of Silk ของเขานี่ มันเป็นอย่างนี้ทุกคน มันหนักมากนะหนังสือพวกเนี้ย ไกลๆก็ได้ baby ไกลๆก็ได้ baby ไกลๆก็ได้ โอ้โห เปิดยังไงอ่ะ อันเนี้ย
อ้าว
พี่เต๋อมันเปิดยังไง อ๋อ มันเปิดอย่างนี้ทุกคน เห็นหนูด้วยสิ
อ้าว
มันไม่ให้เห็นหนูล่ะ นี่มันเป็นอย่างนี้นะ มันเปิดอย่างนี้ Art of Silk โอ้ย มันหนักมากอะหนังสือพวกเนี้ย เนี่ยมันก็จะเป็น Art of Silk แบบ เห็นปะมันก็จะแบบ เป็นลายของ ผ้า ผ้าอะไรเขาเรียกว่าผ้าอะไรคะ
ผ้าไหม
ผ้าไหมใช่แต่เขาเรียกว่าอะไรผ้าคลุมเหรอผ้าพันคอ yes กับผ้าพันคอค่ะ
สกาฟสกาฟเหรอ
ของอุ๊ยอันนี้เรามีจำได้ไหมที่เป็นจิ๊กซอว์เราเล่นจิ๊กซอว์นี้กันอะ
อ่าอ่าอ่าจำได้
มันเป็นผ้าแบบของกุชชี่ตั้งแต่แรกถ้าทุกคนเห็นลายกุชชี่อ่ะมันจะเป็นแบบ เป็นลายดอกไม้อย่างเงี้ย ตั้งแต่แรกอันนี้ก็คือแบบ
อืม
คือมีเล่มเนี้ยเล่มเดียวอะบอกมาเลยว่าแบบว่า บอกเรื่องเกี่ยวกับประวัติของเขาว่าแบบว่า มันเริ่มมาจากไหนกี่ปีแล้วที่เขาทำมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง ถ้าใครได้ไปอิตาลีไปที่ฟลอเรนซ์อะค่ะไปที่เมืองต้นกำเนิดของกุชชี่อะ ตอนนี้เขามีนิทรรศการ
อืม
ว่า นิทรรศการก็จะมีหลายห้องก็จะมีห้องนึงเกี่ยวกับผ้าพันคอเลยเป็นเกี่ยวกับ silk เนี่ยแล้วก็ มันจะให้เราดู จะดูเลยว่าอันไหนเป็นผืนแรกรุ่นแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วผ้าพันคอก็มีหลายอย่างด้วยมีบางอันที่แบบทำด้วยแบบ paint ตรงนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีหลายลวดลาย แต่อันนี้นะคะอันใหม่ล่าสุดที่เพิ่งได้มาเป็น Bulgari High Jewelry Collections ที่เป็นแบบ one of a kind
อืม
ซึ่งก็หวังว่าพี่เต๋อจะซื้อให้ใหม่
อ้าว
ไม่อยากได้อ่ะ ได้ไหมพี่เต๋อ
อืม
แต่มันหนักมากพี่เต๋อ
โอ้มันหนักจริงนะ
One too many try โอ้ยมันหนักมาก พี่เต๋อ มันไม่ออกอ่ะ
หนูถือไหมลุงเอาออกมาให้ไหม
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ออกแล้วออกแล้ว นี่ค่ะ No it's not high jewelry
นี่มันคนละอันกันนี่
อันนี้มันเป็น Beyond Time เป็นนาฬิกา
อ๋อ
แต่ดูนาฬิกาดิ
อืม
อยากได้มาก อันนี้เป็น Hidden Watch ก็คือเป็นนาฬิกาที่อยู่ใน
อืม
High Jewelry เป็น Hidden Watch
อืม
ที่เล็กที่สุด ในโลก เป็นนาฬิกาที่เล็กที่สุดในโลกค่ะ
อืม ซึ่งมีน้อยมากป่ะ
ไม่เขาก็ทำเรื่อยๆแต่แค่ว่าไซส์ของเขามันเล็กที่สุดมันถึงเขาเรียกว่า hidden watch เป็นนาฬิกาที่ซ่อนอยู่ข้างในจิวเวลรี่อีกทีหนึ่งค่ะ
อืม
เนี่ยเห็นป่ะ
ฮะ
มันคือข้อมือ
เออ
แล้วมันก็เป็นนาฬิกาที่อยู่ในปากของน้องไงเล็กกระปิ้วเดียว
อืม
อย่างเงี้ยสวยมากเลยอยากได้ แต่ว่ามันบางอันมันไม่มีไงมันต้องสั่งทำสวยมากดูดิคือมันมีอันนึงต้องสั่งมันมีรุ่นหนึ่งอะ
อืม
น่าจะคล้ายๆแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่า ปีหนึ่งทำได้2 เรือน เพราะต้องใช้เวลาทำเรือนหนึ่งเนี่ย6 เดือน
อืม อืม โอ้
มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ต้องมีเวลาด้วยต้องใจเย็นด้วย
ต้องรอด้วย ต้องรอด้วย
Once in many try ใครมาคะ
ไม่รู้ไม่ได้ไปดูเลย
จบ พาทัวร์คอลเลกชันแค่นี้
อืม
โอ้ยเข่าเจ็บมากค่ะ ไปแล้วนะทุกคนขอไปกินส้มตำก่อน บ๊ายบาย